เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักนะคะสำหรับตัวแม่ระดับตำนานหมอลำระดับแถวหน้าของเมืองไทย อย่างแม่บัวผันทังโส หรือว่ากัญญารัตน์ขนทอง เจ้าของผลงานเพลงผัวเผลอแล้วเจอกัน โดยเธอนั้นนะคะเป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าเธอนั้นใช้ชีวิตอยู่กับเส้นทางการเป็นหมอลำเนี่ยมากว่า สามสิบ ปี อีกทั้งเธอนั้นนะคะก็เกิดที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ อีกทั้งเธอยังเป็นเจ้าของฉายาราชินีหมอลำซิ่งร้อยลีลาอีกด้วยค่ะและล่าสุดนะคะต้องบอกเลยค่ะว่าทำเอาแฟนๆนะคะต่างตกอกตกใจไม่น้อยแล้วก็เป็นห่วงมากเลยทีเดียวเมื่อล่าสุดนะคะหมอลำดังแม่บัวผันทังโสค่ะนั้นได้โพสต์ภาพตัวเองเนี่ยปากบวมเป่งจนจำหน้าเดิมแทบไม่ได้เพราะเจ้าตัวนะคะนั้นถูกผึ้งต่อยหลังเวทีค่ะจนต้องหามเข้าโรงพยาบาลไปฉีดยาเป็นการด่วนโดยงานนี้นะคะต้องบอกเลยค่ะว่าหากหลายๆคนเนี่ยมองเผินๆคงคิดว่าแม่บัวผันทังโสเนี่ยนั้นไปศัลยกรรมไปฉีดฟิลเลอร์มาอย่างแน่นอนแต่ความจริงแล้วนะคะเธอนั้นเนี่ยถูกผึ้งต่อยก่อนทำการแสดงบนเวทีค่ะแต่บอกเลยนะคะว่างานนี้ระดับตัวแม่หมอลำทั้งทีก็ไม่เป็นอุปสรรคค่ะเพราะเธอนั้นนะคะได้ขึ้นทำการแสดงแบบทั้งๆที่ปากบวมมากเลยทีเดียวซึ่งงานนี้นะคะแม่บัวผันทังโสค่ะก็ได้โพสต์ภาพตัวเองนะคะยังสปิริตแรงขึ้นคอนเสิร์ตตามปกติจนจบงานพร้อมทั้งนะคะยังได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า แมลงตอดปากค่อยเด้อบอกแม่นฉีดโบท็อกกว่าจะจบลำเพื่อนทรมานคะใครว่าปากบวมเป็นอุปสรรคเปล่าค่ะจวดอย่างเดียวนวนครก่อนที่หลังจบคอนเสิร์ตนะคะเธอนั้นค่ะก็ได้โพสต์ภาพตนเองนะคะขณะไปโรงพยาบาลค่ะพร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่าถึงโรงพยาบาลแล้วเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับพูดในคลิปด้วยนะคะว่าถึงโรงพยาบาลแล้วอย่าดราม่านะทุกคนตอนนี้ฉีดยาเรียบร้อยแล้วต้องรอดูว่ามันจะยุบลงไหมท่ามกลางแฟนๆค่ะที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเธอนั้นอย่างมากมายเลยทีเดียวงานนี้นะคะภาพล่าสุดของเธอเนี่ยจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
เอ้ยมึงมาเฮ็ดเส้นกู อย่าดราม่านะคะทุกคน เออ ตอนนี้ฉีดยาเรียบร้อยแล้ว มันสิยุบบ่ ถ้าเบิ่ง